ชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ เป็นชีวิตที่ไม่มีอะไรใหม่ ในแต่ละภพ แต่ละชาติที่เกิดกันมา บางทีก็เจริญรุ่งเรือง บางทีก็ตกต่ำ เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็จน วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนจากภพนี้ไปสู่ภพโน้น เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ แต่ใจดวงเดิม เพราะตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส เข้าสู่อายตนะนิพพาน ก็ต้องเกิดกันอยู่ร่ำไป เหมือนกับการย้ายบ้าน พอหลังเก่าผุพัง ก็ต้องเปลี่ยนบ้านใหม่กันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น การจะเข้าถึงพระนิพพานได้ใจต้องหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ที่ตรงนี้เนี่ย เป็นทั้งที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานอีกด้วยนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตว่า ถ้าบุคคลมีสุตะมาก ตั้งมั่นอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาโดยส่วนเดียว คือทั้งโดยศีล ทั้งโดยสุตตะ ใครเล่าควรจะติเตียน บุคคลผู้เป็นพหูสูต ผู้ทรงธรรม มีปัญญา เป็นพุทธสาวก ผู้เป็นดุจแท่งทองชมพูนุชนั้นได้ แม้เหล่าเทวาก็ย่อมชมเชย ถึงพรหมก็สรรเสริญ แสงสว่าง เป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางไกล ข้อนี้ฉันใด ความเป็นพหูสูต ก็เป็นสิ่งจำเป็น ในการบุกเบิก สร้างความเจริญให้แก่ชีวิตฉันนั้น พหูสูต หมายถึงผู้ที่มีความรอบรู้ หรือพูดสั้นๆว่า ฉลาดรู้นั่นเอง ความเป็นผู้ฉลาดรู้ คือเป็นผู้ที่รู้จักเลือกเรียนในสิ่งที่ควรรู้ เป็นผู้ได้เล่าเรียนมามาก ได้ยินได้ฟังได้อ่านมามาก ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ เป็นต้นทางของปัญญา ทำให้เกิดความรู้ สำหรับบริหารงานของชีวิต และเป็นกุญแจไขประตู ไปสู่ลาภยศสรรเสริญสุข และทุกสิ่งที่เราปรารถนา สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะได้นำความเป็นพหูสูตร ของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ มาเล่าให้ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกันต่อจากครั้งที่แล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ เจ้าชายอภัย ได้นำทารกน้อย ที่ถูกหญิงโสเพณี ให้นำไปทิ้งที่กองขยะ มาชุบเลี้ยง โดยตั้งชื่อให้ว่า ชีวกะโกมารภัจจ์ ต่อมาพอชีวกะโกมารภัจจ์รู้เดียงสา แล้วไปเล่นกับเด็กรุ่นเดียวกัน ก็มักจะถูกล้อเลียนว่า ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ และในช่วงเทศกาลต่างๆหมู่ญาติก็จะส่งของขวัญ ไปให้ลูกหลานของตน แต่ชีวกะโกมารภัจจ์ กลับไม่เคยได้รับของขวัญจากหมู่ญาติเลย จึงถามความจริงกับเจ้าชายอภัย เจ้าชายอภัยเห็นว่า ถึงเวลาที่จะบอกความจริงแล้ว จึงเล่าให้ฟังว่า พ่อน่ะ ไม่รู้จักแม่ของลูก แต่พ่อน่ะเป็นพ่อของลูก เพราะได้เลี้ยงลูกมา เมื่อชีวกะโกมารภัจจ์ ทราบความจริงแล้ว ก็คิดว่าการจะอยู่ในราชตระกูล โดยไม่มีวิชาอะไรเลยนั้นน่ะ เห็นจะเป็นการไม่สมควร เราควรจะเล่าเรียน ศึกษาหาความรู้เอาไว้จึงจะดี ชีวกะกุมาร ได้พิจารณาถึงวิชาความรู้ ที่จะไปศึกษาว่า จะเรียนที่ไหน เรียนวิชาอะไรดี ศิลปะ เกี่ยวกับการรบ ก็เป็นความรู้สำหรับใช้เบียดเบียนผู้อื่น ส่วนศิลปะทางการแพทย์ มีเมตตาเป็นเบื้องต้น เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อคิดเช่นนั้น จึงตัดสินใจเลือกศึกษาวิชาการแพทย์ สมัยนั้น มีพวกพ่อค้า ชาวเมืองตักกศิลา ได้เดินทางมาเข้าเฝ้า เจ้าชายอภัย ดังนั้น ชีวกะโกมารภัจจ์ จึงถือโอกาสนี้ถามพวกพ่อค้าว่า ในเมืองตักกศิลา มีอาจารย์สอนวิชาแพทย์บ้างไหม เมื่อพ่อค้าตอบว่า ดูก่อนกุมาร มีนายแพทย์ผู้เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ได้ตั้งสำนักอยู่ในเมืองตักกศิลา อาจารย์ท่านนี้ มีวิชาทางด้านการวินิจฉัยโรคได้เป็นเยี่ยม แล้วก็ยังสามารถรักษาให้หายขาดได้อีกด้วย เมื่อทราบว่า มีนายแพทย์ ตั้งสำนักสอนวิชาแพทย์ จึงหลบหนีออกเดินทางไปกับพวกพ่อค้า โดยไม่ให้เจ้าชายอภัย รู้ถึงการหลบหนีของตน เมื่อชีวกโกมารภัจจ์ เดินทางไปถึงเมืองตักกศิลาแล้ว ก็เข้าไปหานายแพทย์ ผู้เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกทันที อาจารย์เห็นแล้วก็ถามว่า เจ้าน่ะเป็นใครกัน ชีวกโกมารภัจจ์เรียนให้ทราบว่า ตนน่ะเป็นหลานของพระเจ้าพิมพิสาร และเป็นโอรสของเจ้าชายอภัย มาที่นี่เพื่อขอศึกษาศิลปวิทยา ในสำนักของท่านอาจารย์ เมื่ออาจารย์พิจารณาเห็นว่า มีหน่วยก้านดี และมีความตั้งใจจริง จึงรับตัวไว้เป็นลูกศิษย์ ในสมัยนั้น ผู้ลูกศิษย์ที่ศึกษาอยู่ ในสำนักของอาจารย์ จะมีอยู่สองประเภทคือ ศิษย์ประเภทเสียเงินค่าเล่าเรียนให้กับอาจารย์ ศิษย์ประเภทนี้เนี่ย จะเป็นพวกลูกของผู้มั่งมีเงินทอง เช่นเป็นโอรสของพระราชา เป็นลูกของหมาด เป็นลูกเศรษฐี หรือเป็นลูกของกุดุมพี เมื่อเสียเงินค่าศึกษาเล่าเรียนให้แก่อาจารย์แล้ว ก็ไม่ต้องทำการงานอะไร มีหน้าที่อย่างเดียวคือ ตั้งใจศึกษา ศิลปวิทยาเท่านั้น ส่วนศิษย์อีกประเภท คือ ไม่เสียค่าเล่าเรียนให้กับอาจารย์ ศิษย์ประเภทนี้ ส่วนมากเป็นลูกของคนยากจน หรือพวกหนีพ่อแม่มาศึกษาเล่าเรียน อย่างเช่นชีวกะโกมารภัจจ์ ไม่มีเงินจะเสียค่าเล่าเรียนให้กับอาจารย์ ก็ต้องทำงานตอบแทน ดังนั้น ชีวกะโกมารภัจจ์ จึงต้องเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ซึ่งขณะนั้น ชีวกะโกมารภัจจ์ มีอายุ16 ปี แต่ก็เป็นผู้มีปัญญาทรงจำได้ดี อีกทั้งยังเป็นคนขยัน แม้จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ด้วยความเป็นพหูสูตร ทำให้สามารถศึกษาวิชาได้มาก เรียนได้เร็ว มีความเข้าใจดีด้วย และวิชาที่เรียนแล้วก็จำได้แม่นยำ ไม่ลืมเลือนเลย ครั้นชีวกะโกมารภัจจ์ สุภาคเพียรเรียนวิชาแพทย์ ผ่านไปได้7 ปี ก็สามารถเรียนวิชาการ จนกระทั่งหมดความรู้ของอาจารย์ ในขณะที่ลูกศิษย์คนอื่น ต้องใช้เวลาเรียนถึง16 ปี จึงจะจบหลักสูตร ชีวกโกมารภัจจ์ พอเรียนวิชาผ่านไป7 ปี ก็รู้สึกแทงทะลุปรุโปร่ง ในวิชาการรักษาโรคทุกชนิด แต่ยังไม่มั่นใจ ว่าได้ศึกษาวิชาสำเร็จหรือไม่ จึงถามอาจารย์ว่า ตน เรียนมา7 ปีแล้ว เมื่อไรจะสำเร็จวิชาสักที อาจารย์เมื่อจะทดสอบภูมิปัญญาของลูกศิษย์ จึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น เธอจงเอาเสียมนี้เนี่ย ไปตรวจดู รอบเมืองตักกศิลา ในระยะทางด้านละ1 โยชน์ ว่ามีสิ่งใดที่มันยาไม่ได้บ้าง เมื่อพบแล้วก็ให้ขุด เอามาให้อาจารย์ดู ชีวกาโกมารภัจจ์ ได้เดินไปรอบเมืองตักกศิลา ก็ไม่เห็นพืชชนิดไหน ที่ไม่สามารถประกอบเป็นยาได้ จึงกลับเข้าไปหาอาจารย์ และกราบเรียนให้ทราบว่า อาจารย์ครับ กระผมได้เดินไปรอบเมืองแล้ว ก็ไม่ได้เห็นว่า มีสิ่งไหนที่จะประกอบเป็นยา ไม่ได้เลย พอถ้าอาจารย์ได้ฟังลูกศิษย์กล่าวเช่นนั้น ก็กล่าวด้วยความชื่นชมยินดีว่า บัดนี้เนี่ย เธอได้ศึกษาวิชาการแพทย์สำเร็จแล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วย จากนั้นก็อนุญาต ให้กลับกรุงราชคฤห์ได้ พร้อมกับให้เสบียงเดินทางเพียงเล็กน้อย สาเหตุที่อาจารย์ ให้เสบียงสำหรับเดินทางเพียงเล็กน้อย เพราะท่านคิดว่า ชีวกานี้ เป็นบุตรของตระกูลใหญ่ เมื่อกลับไปถึงเมือง ก็จะได้สักการะใหญ่จากหมู่ญาติ และจะทำให้เขาน่าไม่รู้ถึงคุณค่าของวิชาที่ได้ศึกษามา แต่หากเขาหมดเสบียงกลางทาง เขาก็จะใช้วิชานี้ เลี้ยงชีพ ระหว่างทางได้ และจะทำให้เขารู้ซึ้งถึงวิชาแพทย์ แม้ว่าชีวกโกมารภัจจ์ จะเป็นพหูสูตร เรียนจบวิชาแพทย์ ได้อย่างรวดเร็ว แต่จะมีศิลปะในการใช้ความรู้ และสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่นั้น เราคงต้องมารับฟังกันต่อ ในวันถัดไปนะจ๊ะ จากเรื่องในวันนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า ความรู้ในอย่างหนึ่ง แต่ศิลปะในการนำความรู้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็อีกอย่างหนึ่ง ฉลาดรู้แล้ว ก็ต้องฉลาดทำด้วย มีพหูสูตรอย่างเดียวนั้นน่ะ ยังไม่พอ แต่ต้องมีศิลปะ ในการนำไปใช้ควบคู่กันไป เหมือนอาจารย์ของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ ที่กำลังพยายามสอน ให้ลูกศิษย์ ได้นำความรู้ ที่ได้ร่ำเรียนมา เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เราเองก็เช่นเดียวกัน เราได้ศึกษา และฟังธรรมกันเป็นประจำแต่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะเกิดผลก็ต่อเมื่อ ได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง และทำอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ให้ลูกๆทุกคน ตั้งใจสร้างบารมีกันให้เต็มที่ โดยเฉพาะการทำใจหยุดนิ่งนั้น ต้องปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันให้ได้ นี่ เป็นวิชาชีวิต ที่จะทำให้เราปลอดภัย และก็มีชัยชนะ ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ